สิ่งที่ทำมาตลอดเนี่ยทำเพื่อโมตลอดค่ะ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้พูดเพราะว่าเรากลัวว่าพูดไปแล้วจะเสียรูปคดีคนจมน้ำสามวันทำไมร่างกายไม่บวมไม่อืด น้ำมันเชี่ยวจังแต่ทำไมร่างโมเจอที่เดิมเนี่ยคือสิ่งที่เราสงสัย คนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาว่าเนี่ยถามก่อนดูเจตนาก่อนว่านาเจตนาอะไรเจตนานาคือเจตนาคือต้องการให้ทุกคนติดตามคดีต้องการให้คดียังเป็นกระแสอยู่ต้องการพลังในโซเชียลเนี่ยนะฮะเข้าไปดันแฮชแท็กใน Twitter แต่งงเหมือนกันว่าทำไมข่าวไปเขียนว่าแอนนาพูดกลับกรอกคืออย่าอย่าลืมนะว่าตอนแรกเนี่ยที่เราเจอโมกับรูปถ่ายที่เราเห็นจากสถาบันนิติเวชเนี่ยมันคนละเวลากันแล้วตอนนั้นน่ะแอนนาคิดว่าตำรวจยังไม่สรุปคดีถ้าเราออกมาพูดก่อนแล้วถ้ามันเสียรูปคดีเราต้องรับผิดชอบ ตอนนี้คือตำรวจออกมาพูดแล้วเราก็พูดได้ในส่วนที่เราพูดเพราะว่าตำรวจสรุปรูปคดีไปแล้วแล้วอัยการก็ให้สอบเพิ่มอีกยี่สิบประเด็นดังนั้นอะไรที่เราสงสัยแอนนาโมมินาฮิปโปเราไม่เคยหยุดตามหาความจริงส่วนสภาพศพหลายคนถามว่าทำไมตอนแรกไม่เห็นสภาพบาดแผลต้องเล่าแบบนี้แอนนาสงสัยกับเหมือนที่ทุกคนสงสัยตอนที่ทุกคนถามแอนนาแอนนาก็มีคำถามนี้เหมือนกันกับทางสถาบันนิติเวชแอนนาถามไปเรียบร้อยแล้วว่าแอนนาฝากคำถามไปว่าทำไมตอนแรกร่างโมขึ้นจากน้ำเนี่ยทำไมไม่เห็นบาดแผลคำตอบที่ได้คือเขาบอกว่าโมเป็นคนผิวขาวตอนขึ้นจากน้ำเนี่ยก็เลยยังไม่เห็นริ้วแผลแต่พอระยะเวลาผ่านไปร่างกายอ่ะเปลี่ยนสีสีของร่างกายเนี่ยมันเริ่มเข้มขึ้นก็เลยเริ่มเห็นบาดแผลมากขึ้นคราวนี้เราก็เลยมีคำถามกันอยู่ในใจว่ากับโมมินากับฮิปโปแอนนาพุดเดิ้ลเนี่ยก็เลยมีคำถามว่าแล้วบาดแผลมันเกิดขึ้นได้ยังไงตั้งมากมายขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นบาดแผลข้างขาบาดแผลตรงริ้วข้อพับตรงไหนที่มันเป็นบาดแผลเราก็ถามซึ่งเขาบอกว่าตกท้ายเรือใช่ไหมพอบอกว่าตกท้ายเรือเราก็ยังคิดอยู่เลยว่าทำไมตกท้ายเรือแล้วแผลมันเยอะจังเพราะว่าเรือมันแล่นออกไปเลยเขาคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าหลายคนถามว่าทำไมไม่พูดก่อนหน้านี้ตอนนั้นตำรวจยังไม่สรุปคดีเราไม่พูดเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะสรุปออกมาแบบไหนถ้าพูดออกไปแล้วแล้วไม่มีผลต่อรูปคดีคนรับทัวร์คือใครดิฉันดังนั้นอะไรก็ตามถ้าเราจะพูดหรือออกมาพูดเนี่ยมันต้องชัวร์แล้วสำหรับคนที่มาตีความใหม่บอกว่าเนี่ยเพื่อนๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนทำไมคะสิ่งที่ทำมาตลอดเนี่ยทำเพื่อโมตลอดค่ะสิ่งที่ทำมาตลอดทั้งหมดทำเพื่อโม รับแมวมาเลี้ยงเพราะรักโม บริจาครถเพราะรักโม ทุกวันนี้ยังไม่หยุดตามคดียังพูดเรื่องคดีโมเพราะไม่อยากให้คดีเงียบคืออันนี้นาชัดเจนมากเลยนะส่วนเรื่องสภาพศพอะแอนนาบอกก่อนว่าแอนนาเพิ่งมาเห็นรูปนี้ได้ไม่นานก่อนหน้าที่จะตำรวจจะสรุปคดีแล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้พูดเพราะว่าเรากลัวว่าพูดไปแล้วจะเสียรูปคดีแต่ตอนนี้คดีมันสรุปออกมาแล้วเราก็พูดออกไปเลยว่าทำไมทำไม ถ้าพูดตอนนี้จะโดนจะเป็นทัวร์อีกไหมเนี่ยพูดเลยละกันเราแค่รู้สึกว่าคนจมน้ำสามวันทำไมร่างกายไม่บวมไม่อืดจบปะเราสงสัยแค่ว่าน้ำมันเชี่ยวจังแต่ทำไมร่างโมเจอที่เดิมเนี่ยคือสิ่งที่เราสงสัยว่าจะไม่พูดละตอนแรกจะให้คนทุกคนมาต่อยอดมาถามมาแบบไปตีประเด็นกันน่ะก็พูดไปเลยละกันจบ ทัวร์จะลงตำรวจจะลงหรืออะไรจะลงก็ช่างมันพูดเลยละกันคือถ้าคนได้เห็นรูปตอนแรกตอนแรกตอนที่คุณหมอสถาบันนิติเวชถ่ายจะรู้ว่าสภาพร่างกายเหมือนคนนอนหลับแล้วบวมน้ำเล็กน้อยแล้วสิ่งที่เราและเพื่อนๆสงสัยตอนนั้นคือตอนตอนที่เจอรูปนั้นคือคนจมน้ำสามวันทำไมสภาพเหมือนคนนอนหลับน้ำเชี่ยวแรงมากน้ำแรงมากแต่ศพเจอที่เดิมมันเป็นไปได้แค่ไหนที่ว่าร่างกายทุกคนเข้าใจนะใช่ปะว่าเราแปลกใจเรื่องนี้แต่เราไม่ได้พูดตรงๆและขาที่ขึ้นมาเนี่ยเรียวสวยไม่มีการบวมไม่มีการอืดเราคิดแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เราสงสัยแต่เราไม่ได้พูดออกไปตรงๆเพราะว่าการพูดบางอย่างมันอาจจะกระทบต่อคดีแล้วถ้าเราอันนี้พูดตรงเนาะเราก็ save ตัวเองไม่ให้โดนฟ้องเพราะถ้าเราโดนฟ้องการพูดของเราจะพูดได้น้อยลงวันนี้นายยังพูดได้เพราะนายยังไม่ได้มีประเด็นหรือการโดนฟ้องจากใครแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนฟ้องแล้วเรายังพูดอยู่นั่นหมายความว่าเราไม่เกรงกลัวอำนาจศาลดิฉันจึงเลี่ยงประเด็นทุกอย่างที่มันจะเป็นประเด็นที่ทำให้มันจะโดนฟ้องได้เข้าใจยังคราวนี้ว่าทำไมถึงบอกว่าสภาพโมตอนแรกเหมือนคนนอนหลับเก็ตยังคือพอไม่พูดตรงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องพูดตรงๆไปเลยจบจะได้หายสงสัยกัน